สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับ พอดีเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาครับผมไป ทำธุระที่ธนาคารมา ไปฝากเงินมาครับ เป็นการฝากเงิน ประจำวัน วันละ20 บาทครับ แล้วก็เผอิญว่าผม ไปเจอตัวนี้มา กินมาหลายครั้งแล้วอร่อย ครั้งนี้ก็ชื่นชอบครับ ยำแหนมครับผม เจ้าของร้านก็ถามว่าเอาเผ็ดขนาดไหน บอกว่าเผ็ดจัดไปเลยอร่อยอร่อย กินกับข้าวก็อร่อย ทานเล่นๆแบบนี้ก็อร่อยครับ ได้แตงกวาช่วยนี้อยู่ได้ อร่อยอร่อย ไม่อยากจะเชื่อว่าอร่อยครับคืนนี้ ถูกใจครับ ผมกินไว้สักพักแล้วครับ อร่อยอร่อยจริงๆไม่ได้ล้อเล่น กล่องนี้ราคา60 บาทนะครับ ไม่ทราบว่าที่ไหนไม่ขายบ้าง ผมมากินให้ดูตรงนี้นิดเดียวนะครับที่เหลือกินต่อนะ ผม มา เปรี้ยวๆเผ็ดๆสะใจดีครับ อ๋อ เดี๋ยวที่เหลือผมนั่งกินต่อนะ ผมมากินให้ดูแค่นี้พอ โอ้ยสุดยอด อร่อย ถ้าอยู่หาดใหญ่นะครับ แล้วไม่ใช่คนมุสลิม คนพุทธเรา จะกิน อยู่ทางเข้าห้างโลตัสครับ อยู่ซ้ายมือครับ ไม่ใช่ขวามือ ขวามือเป็นซูชิ อันนี้อยู่ซ้ายมือนะ อร่อยถูกใจครับ ราคากล่องละ60 บาท ไปสั่งได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ยังเหลืออีกเพียบเลย เดี๋ยวผมกินต่อนะครับ โอเค ขออนุญาตกินคำสุดท้ายให้ดูก่อนนะครับ คำนี้คำสุดท้ายนะครับ อร่อย เผ็ดอร่อย อย่าลืมนะ ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอช่องนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องนี้นะครับ ช่องนี้ที่ช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า มีอะไรเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เยี่ยมยอด